จมแล้วจมแล้ว โอ้ยของแท้เลยบัดนี้ นี่นี่ละนี่ละ ทีเด็ดทีเด็ด โอ้ยยังสีแน่ๆครับ จมไปแล้วจมไปแล้วจมไปแล้ว เดี๋ยวเบิ่งลักษณะก่อนเบ็ดโต คิดเล็กครับคิดเล็กคิดเล็ก ครับได้เวลาใส่เบ็ดคือเก่าครับ ผมปักเบ็ดไว้ครับเป็นบ่ตอนนี้น้ำขึ้นไม่ประมาณคืบหนึ่งครับขึ้นเร็วแห้งน้ำ เขาจะใส่พี่เลยครับ ด้านบนพี่เลย เพราะว่าปลาคอมันจะขึ้นมากินอยู่พี่แล้วครับต่ำๆ เสียบให้แน่นๆเลยครับ นี่มาเบิ้ง ที่ผมใส่ ครับ แฟน ครับถามหลายครับว่าใส่ประมาณใดครับนี่ ประมาณนี้เด้อครับเนื้อกับสิ้นซ้ำนี้ครับนี่ อย่าสิ้นใหญ่ครับ แต่แม้มันตามแห้งก็ดึงกันมันจังน้อยนี่เห็นครับเพราะว่า ตอนกลางคืนปลามันถึงรอมาสิ ครับขาปวด ตกหลุมครับ ตกบวกเจ็บเลยขาแพงครับ ขายากมากมันเศร้าอยู่ กระเพกกระเพกทางมันสู้ๆ มันมาเด้อมาแรงเด้อ ฝนตั้งเข้ามาแล้วเด้ครับพุ่นมืดมาแล้ว ใส่ไปก่อน ถ้ามือแรงฝนตกมาแห้ง น้ำจะขึ้น มันสิบ่ทันครับเพราะว่าฟ้าเหลื่อมฟ้าผ่าช่วงนี้อันตราย แฟนคลับถามว่าเป็นหยังคือยังเหลาเบ็ดยาวแท้ คือว่าเบ็ดนี่ผมจับไว้ใส่ในห้วยน้ำนะครับ เหลาเพื่อเลยทีเดียวครับมันง่ายดีแต่ถ้าไปใส่ในหน้าบ่ได้ไดมันยาวแห้ง ใส่กัน ถ้ากันจะทำว่าเที่ยวนี่คือละ ปลามันขึ้นตอนกลางคืนครับขึ้นมาหลายมันเหลือกี่ดอกครับ คล้องปานามาเฮา <laughs> มันหมานเด้อมื้ออื่นนี่แหม เอานี่ละครับ ผมบ่ฮู้ว่าปลามันมักแห้งในหญ้ามันมักดุด เขาไปหากินเหงื่อ ถ้ามองเป็นแป้นบ่ค่อยกินบ่ค่อยถือ ได้การครับมื้อแลงนี่สุดยอดเลยแหละ มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นฝนจังซี่ เข้าเนี่ยมา มาลุ้นน้ำกันครับช่วงเช้า รับรองว่า สี่ล่ะ ฝนตกเย็นๆสบาย พี่มาอยู่พี่เองตัวเนี่ย <laughs> นึกว่าได้เสียไปใจครับพี่เรามามัดพี่ ตัวใหญ่เนาะ มีคนมา ลักเอาเบ็ดครับ เบ็ดผมถือป้านี่ล้างนี่ เห็นบ่ปลาใหญ่ได้มูลเลยนะด้านแป้นเลยครับนี่ เสือกขาดครับเห็นบ่ แล้วก็เบ็ดยุงสี่หักเลย โอ้ เชื่อนะ โอ้แท่งป้ามาขึ้นนี่ นี่เหรอ มันทุกหลังเลย
นี่ยาสาดนำสิ
มันอยู่ใส่ท่าแค่แน่บางงาน เห็นยังไงอ่ะ ครับหลังนี้ครับโคมครับ ตัวแรก บ่ถือบ่ โอ้ <laughs> มาแล้วครับตัวแรกแขกหมานครับโอ้ยตัวใหญ่แห้งเนาะ รุ่น ซ้ำนี่ครับ มาครับ ตัวใหญ่ปวดโพคือยังบ่ตัวใหญ่ๆไว้กันแน่ลูกพี่เนาะ อ่ะล้างนี้ได้ไงนี่
เอาบอกหอยแน่ไหม
หอยเชอรี่ เชอรี่คู่นึงครับเอาไว้เป็นเหยื่อ ถ้าจะใหญ่ไม้ใหม่ครับ อย่าไปอีกจุดหนึ่ง พยายามก่อน เอาหอยไปนะ
นี่เอาเงี้ยอีกแน่ไหม
โอ้ สาวนั่น สายตาดีแต่ บ่ได้ตั้งกับหอยนี่วะ ใส่กล่องขอหน่อย จมแล้วจมแล้วโค้งปังงางเลย อยู่บนหน่อยเนาะที่มุนแท้ โอ้นัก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  อุ้ยปลาคอไง พี่น้อง ตัวใหญ่เลย แต่ว่าปิ้งกับตัวใหญ่กันเด้อ โอ้ยของแท้เลยบัดนี้ นี่นี่นะนี่นะ ทีเด็ดทีเด็ด โอ้ยยังสีแน่ๆครับ เต็มคำเลย ใสสวยใสสวย นี่ครับ สวยงามครับ มันๆเลย กินลึกอีกแล้ว ใส่ซ้ำนี่เนาะหยอดครับ แข็งคักเลย นี่ อ้าว <laughs> เมื่อกี้ปล่อยตัวหน่อยไปบัดนี้ ไหนตัวใหญ่มาแทนละ มันๆครับ ไปยามกันต่อครับ พ่อปิ้งถึงห้าบท น้ำขึ้นมาว่าสมัยมือมีหอบผีเลย เนี่ยมัดได้ครับนี่ ไม่ได้คาดหวังยังเนื้อเหมือนนี้ครับ แต่จะมีละหูอยู่ว่าเป็นพออย่างเนาะ ปกติป้าเขาจะกินดีครับ ตอนไหนนี่รุ่นอยู่ พูดหลังหนึ่งครับต้องมา โอ้ มากินอยู่ตื่นๆเอง ปลาบ่ได้กินเลย แจ่มเลย ใส่งามอยู่ แต่เท่าที่เบิ่งได้ครับปลาคอหน่อยกินมากินเลยครับปลาคอหน่อย <laughs> ใส่สวยครับรุ่นไข่ไก่ เท้าๆ บางเทื่อใส่หลายกับงงเจ้าของคือกันเลยนี่ <laughs> เพราะมันใส่หลายแถวยังครับ ใส่ตื้นๆน้ำเห็นบอกป้าอยู่สิ บ่กินเลิก ไปยามกันต่อครับ เราก็ได้ไปเบื้องหลังผมนะครับ หลังผมคือยังออกป้ายหนักๆนะ นี่ไง อุ้ยปะคอ นี่นะนี่ที่ยังออกป้ายหนักๆ โอเค ได้มีการกระเพื่อมของน้ำ ขึ้นไปนะ ขึ้นอยู่ข้าง แม่นบ่ ยางมันครับต้อง ผมนั่งตึงเลยผมนั่งตึง เห็นไหมพี่ พี่เลยพี่เลย ชมครับพี่ หมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้ว พี่สองหลังหมุนสองหลังพี่สองหลัง นี่ มาคอยเชอรี่ <laughs> เอ๊ะ อยู่บ่ล่ะ โอ้หุ่น ป้าไปอยู่ตรงเสาลานบุญ โอ้ สวยสวย ครับ เดี๋ยวครับ กินเรื่องอยู่แล้ว แค่นี้ บางหลังกับปวดงานบางหลังกับปวดงานทั้งหลังเสาลานเหมือนกับจมในน้ำ โอ้โหนี่หนักจม จมป้าไปขึ้นเงินป้าขึ้นเงินอยู่ที่ นี่ว่าทั้งนั้นหลังนี่ ยิงยับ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  เฮ้ย ตัวอย่าง ถึกเอียน นะ โอ้เป็นเอียนตัวแรกครับสำหรับปีนี้ โอ้ใส่งามเลยนี่ นี่วะละเว้ย บักย่างยืดมากบ่ล่ะ นี่ครับ ได้ปลาไหลผัดเผ็ดแล้ว โชคดีที่กินบ่เลิก ได้ใส่ส่ำนี้พอดีครับผัดเผ็ดแซ่บ <laughs> หมานอยู่เนาะตอนแรกๆมานึกว่าจะ สิบ่เหลือแล้ว ในความรู้สึกของคนหากินครับ ผมนี่ไปใส่หม้องใดบ่หยิบบ่จับของคนอื่นเลยครับ ใจเขาใจเฮาเพราะว่า ต่างคนก็ต่างทำมาหากินเพื่อครอบครัวครับ จมอีกแล้วพี่ จมอีกแล้วจมอีกแล้วจมอีกแล้ว โอ้ยดูเด้อสิแล้ว นี่ มาขั้นเด็ดมา โอ้เจ้าจมเลยจ้า โอ้อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยครับ ผมเป็นตัวธรรมดานี่ แล้วไปแล้ว เดี๋ยวเบิ่งลักษณะก่อนเบ็ดโต กินเล็กครับกินเล็กกินเล็ก ใส่สวยใส่สวย มามาเดี๋ยวได้ได้ แล้วคนนี้พัฒนาเลยละ ใส่งาม ตรงงามเนาะ ใส่งามครับ เบิ่งจากลักษณะคือจะคิดเลิกอยู่เด้อตัวนี้ งานตีแล้วว่าแล้ว โอเคครับ ใส่ก่อนใส่ก่อน เฮ้ย ยิ้มออกแล้วยิ้มออกแล้ว อ่ะ อยากไปต่อ มาแล้วพี่ครับมาแล้วพี่ครับพี่เลยนะ ด้านหน้า พี่น้องพี่น้อง ด้านหน้าด้านหน้าอีกแล้ว จมปอดปอดเลยพี่จมปอดปอดอีกแล้ว พี่หลังนี่หลังนี่ โอ้ฟังลัง โค้งอยู่บ่ล่ะก็ยังเห็นอยู่ โอ้ ป้าก็ยังเนียมยากเห็นไหม ทำยังเนียมบ่เห็นเลยอยู่ในน้ำเนี่ย คือว่าสีกลมกลืนแห้ง ใส่งามอยู่กับปานนี้ครับได้อยู่ ไปสวยครับ ตัวงามอยู่ เฮ้ยม่วนดีเนาะครับ เฮ้ย อย่าลืมเช็คมือด้วยลูกพี่เอ้ย อย่าลืมเช็คมือด้วยครับ <laughs> อ่ะหลุดไปต่อครับ ใจทีเลย ยังครับ ได้เนี่ยเยอะครับ มันพ้นเยอะ โอ้ย ป้าบอกอยู่ข้างใน มา ครับ นี่ หอยเชอรี่ครับ เปิดปั๊มเลยครับ ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าโค้งโค้ง งานบ่พี่ ตามมาครับตามมา โค้งโค้งนี่สิ นี่ว่า เอ้า <laughs> ปลาสิปลาฟอจะโบตัวใหญ่แห้งโอ้ยดึงไป เบ็ดเกือบหัก <laughs> โอ้ยตายต่ำครับ กินเลือกสำหน้านี่ ใต้บางเสา ได้อยู่ได้อยู่ โอเคสวยงามครับ ส่วนตัวนี้ป้า น้ำไม่ขึ้นแห้งครับ ฮะไปเด้อ ตามกันต่อครับ ที่เป็นจังได้เป็นจังได้ดังนี้ โอ้ด่างขึ้นไม่รอปีเลย นั่น นะครับ หลุดครับ มีการกินอยู่ตัวครับมันดึงมาสิ เอากันครับมา เป็นจังได้ ออกมาได้ที่เลยมาได้ที่ อะไรต้องเบ็ดเฉย ปิ้งเข็ง
วิ่งเสียง วิ่งเสียงว่ะ
ตัดแบบขั้นเลย
ข้าง ห้อยก็อีหยังนะมาตั้งแต่อีหยังว่าแม่งอีหยังกัดว่ะ
ครับวิถีชาวบ้านยามเช้าๆครับอยู่ที่บ้านโนนแดงตำบลกาดเหลืองอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ เห็นชาวบ้าน พากันมายามมองยามลอบครับตอนเช้าๆ อู้พ่อใหญ่เราได้ พอเราพายเรือมาอย่าง ถือป้าตัวนี่มึง ปลาโดครับกิน ครับร่องรอยของปลาโดกัดแต่บ่เข่า บ่ขาด
ตัวนั้นบ่แม่นปลาโดบ่
บ่ปลาโดอย่างนี้มันบานบน อันนั้นเบ็ดมันขึ้นมาอยู่เทิงๆพี่มันหักเทิงๆเป็นห้อยอยู่เทิงมันไปอยู่ข้างล่าง ครับมื้อนี้ถือว่าหมานเติมเนาะครับแรกๆบ่ค่อยได้ดอกไปได้ตัวใหญ่ๆช่วงท้ายๆบุญโซนเก่านะครับหมานครับมีแต่ตัวใหญ่ๆสีเลยครับ ครับเหยื่อหอยเชอรี่ครับเบ็ดเบอร์17ครับของโกบี้ครับของโกมิครับ เบ็ดเบอร์17ของโกมิครับสาย PE 40 ปอนด์ครับ ความยาวของตัวเบ็ดกับ160ครับ ที่ผมเหลายาวๆสี่เพราะว่าผมจะเอาไว้ไปใส่ในลำห้วยน้ำ พี่น้องเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์นะครับด้านล่างนี่เพิ่นบอกว่า คือจังเหลายาวแท้ปกติเมตร20พอดีเพิ่นว่าครับ ผมเข้าใจเนาะเพราะว่าเบ็ดจริงๆถ้าไปใส่ในลำห้วยนี่มันเป็นทรายครับของผมใส่ เมตร20บ่พอครับอย่างน้อยต้องเมตร60เพราะว่าถ้าเสียบกับไปก็30ถึง50เซนครับ ส่วนเบ็ดก็สิเหลืออยู่ส่ำนี้พอดี นะครับริมฝั่ง ถ้าใส่จ่อแห้งเสียบเข้าไปเบ็ดมันจะอยู่แค่ศอกเดียวจังซี่มันจ่อแห้งเบิดครับใส่เบ็ดเหยื่อปลาเข็งใส่ยาก อ่ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้บอยงกับสาหร่ายนะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ มันได้กับข่าวแล้ว เห็ดแปะซะแปะซะ ตัวยังไงสิแปะซะอย่างเดียว